สวัสดีครับ พบกับผมช่อง TaMax SlowLife นะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมากิน กุ้งดองน้ำปลาแล้วก็ แซลมอน ดองน้ำปลานะครับ พอดีว่าพี่สาวผมซื้อส่งมาให้นะครับ ให้มาทดลองกินดูว่า ความอร่อยจะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามา ทดลองกินกันเลยนะครับว่าจะชุ่มฉ่ำหัวใจแค่ไหน <coughs> วันนี้ก็มีผัก แต่นี่เป็นผักแนวบ้านๆนะครับ พอดีผมไม่ได้ซื้อสาหร่ายกับ ทำข้าวไว้นะครับ นี่เป็นผักบ้านๆ จิ้มครับ อันนี้ก็พริกกระเทียม แล้วก็หัวหอมครับ เดี๋ยวเรามา ลองกินเลยนะครับ โอ้ยเปรี้ยวปากเลยผม เห็นแล้ว กุ้งครับ อืม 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 ลองกินแบบเพียวๆดูก่อนนะครับ ว่าการดองน้ำปลาของเขาเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะหวานครับ ไม่เค็มมากครับ หวานออกหวานหน่อยๆด้วยครับ อืม เดี๋ยวเรามาลอง จิ้มน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวน้ำจิ้มผมตั้งดีกว่า เรามาลองจิ้มน้ำจิ้มกันดูนะครับ กับกุ้งก่อนนะครับ ดีแม่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ให้นะครับ อืม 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 อร่อยครับ อืม เปรี้ยวปากกันแล้วสิเพื่อน แซลมอน อืม เราก็กินแซลมอนแบบ แบบ อ่า เป็นหลัก เป็นสูตรไว้ก่อนครับ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะครับ อืม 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 ค่อนข้างที่จะ มีรสชาติอร่อยเลยนะครับ อืม พริก อืม อันนี้ผมจะ กินแซลมอนแบบจิ้มจิ้มซีฟู้ดนะครับ อ่า พอดีผมล้างมือแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องล้างมือก่อน จะจับอาหาร แบบนี้นะครับ อืม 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 หอมครับ พี่ครับ เทียมครับ อืม แซลมอนค่อนข้างจะอร่อยเหมือนกันครับ ผมขอตัวครับอืม อืม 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 นี่ก็ผักเสี้ยมบ้านๆนะครับ กินแต่ของผักเสี้ยมกับกุ้งดองแล้วก็ปลาแซลมอนดองครับ อืม อืม อร่อยครับ อืม อืม กินกับหัวหอมนี่ฟินครับกุ้ง ตามด้วย กระเทียม แล้วก็ พริกสดครับ อืม ผักด้วยครับ ฟินมากเลยครับ อืม อร่อยครับ confirm อืม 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 อร่อยมากครับ โอ้ย โอ้ยโคตรฟินครับ อืม เดี๋ยวครับ ปลาสักชิ้นนะครับ เอาแบบ คำโตๆเลยครับ คำโตๆเลยครับ โอ้ยแซลมอนคำโตเลยครับ จิ้มจิ้ม โอ้ย โอ้ยน้ำลาย น้ำลายแตก อืม อืม นะครับเดี๋ยวต้อง อร่อยครับเดี๋ยวต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า แม่บ้านแล้วก็แม่พ่อจะกินแล้วครับ <laughs> ครับเจอกันในพีหน้าครับ สวัสดีครับ